จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินบน อีกสามสูตรนะคะคลิปนี้จะทำการคำนวณเดินบนสามสูตรนะคะ จะมีตัวเลขอะไรเข้าตัวชนกันบ้างนะคะสำหรับสามสูตรนี้เรามารับชมด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สามสูตรนี้ขอฝากท่านผู้ชมนะคะรอลุ้นต่อนะคะ ว่าสูตรคำนวณของเรานะคะที่คำนวณมาทั้งหมดนะคะมีตัวเลขตัวชนอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นะคะสามสูตรของเรานะคะมีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่หนึ่งนะคะเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกสองบวกสี่บวกสองนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามารับการคำนวณโดยกันนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่ง หลักร้อยนะคะเลขห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งนะคะสิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด ได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม จากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ การคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขเจ็ดเลขหนึ่งและเลขสามผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสอง ยี่สิบเจ็ด ได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณในเด่นเลขเจ็ดเลขหนึ่งและเลขสามผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเด่นเลขเจ็ดในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยเลขสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหก สิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด ได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม ในการคำนวณเดินบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะได้เจ็ดเลขหนึ่งและเลขสามผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้สามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลขสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหกบวกสี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกสี่นะคะได้หก หกบวกสองได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้คำนวณในเลขเด่นนะคะเลขสองเลขหกและเลขแปดผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนนะคะออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักร้อยเลขเก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปด สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสอง สามสิบหกได้เลขเด่นหก หกบวกสี่ได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก การคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหกเลขศูนย์และเลขสองผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกสี่ สี่ หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลขสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสอง ยี่สิบหก ได้เลขเด่นหก หกบวกสี่ได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขหกเลขศูนย์และเลขสองผลออกสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามนะคะ สูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่หนึ่งนะคะ ทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักร้อยเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง สิบเอ็ด ได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นกันดูนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งของเรานะคะ เดินบนคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว เลขหนึ่ง เลขห้า และเลขเจ็ดนะคะ เลขหนึ่ง เลขห้า และเลขเจ็ดนะคะสำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่สองนะคะท่านผู้ชม เดินบนการคำนวณในสูตรที่สองนะคะ ขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ หลักสิบล่างสองครั้งนะคะแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ดได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดนะคะได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเจ็ดเลขสี่และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะเลขเด่นสามตัวเลขเข้าสองตัวเลขนะคะเลขเด่นของเราเลขเจ็ดและเลขสี่นะคะ รางวัลสามตัวบนในงวดนี้ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบล่างสองครั้งหกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดนะคะได้สิบสี่ได้เลขสี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองสองเจ็ด สำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขศูนย์เลขเจ็ดและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสองสองเจ็ดเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสองสองเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสองครั้งศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก ได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกเจ็ดได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขหกเลขสามและเลขศูนย์ ผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะเลขเด่นในสามตัวเลขเข้าสองตัวเลขนะคะเข้าเลขสามและเลขศูนย์นะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบล่างสองครั้งนะคะเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบสอง ได้เลขเด่นสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบหกได้เลขเด่นหกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสองเลขเก้าและเลขหกผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อย สามตัวบนนะคะออกเก้าสามแปด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักสิบล่างสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกเจ็ดได้สิบได้เลขศูนย์จากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหกเลขสามและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสองครั้งนะคะเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะคะได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขเด่นห้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้า สำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขหนึ่งเลขแปดและเลขห้าผลออกสามตัวบนศูนย์ เก้า ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ สามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้านะคะคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามสูตรคำนวณนี้เดินบนเป็นสูตรคำนวณที่สองนะคะทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักสิบล่างสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก ได้ตัวเลขเด่นหกนะคะหกบวกเจ็ดได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกเจ็ดนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม การคำนวณเดินบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขหกเลขสามและเลขศูนย์นะคะเลขหกเลขสามและเลขศูนย์นะคะสำหรับเดินบนในสูตรคำนวณที่สองตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในสูตรที่สามนะคะท่านผู้ชม สำหรับเดินบนในสูตรคำนวณที่สามของเรานะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักแสนสองครั้งบวกหลักร้อยสองครั้งบวกหนึ่งบวกหกนะคะ สำหรับการคำนวณหลักแสนสองครั้งนะคะห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าบวกห้า ยี่สิบ ได้ตัวเลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกเจ็ดสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหกได้เก้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขเก้าผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนสามตัวบนนะคะออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสนสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ สิบแปด สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหกได้เก้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขสองเลขสามและเลขเก้าผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นการคำนวณเลขเด่นสามตัวเลขในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะ เข้าเลขสามและเลขเก้านะคะท่านผู้ชมในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะสำหรับการคำนวณออกสามตัวเลข เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนสองครั้งแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้า สามสิบสี่ ได้ตัวเลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขสี่เลขห้าและเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ สิบแปดได้ตัวเลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้าได้เลขเด่นห้า จากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้านะคะคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ การคำนวณเลขเด่นในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขห้าผลออกสามตัวบนศูนย์ เก้า ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับสามตัวเลขเด่นที่คำนวณมานะคะเข้าสองตัวเลขเลขเด่นนะคะสามตัวเลขเข้าสองตัวเลขนะคะสำหรับงวดนี้ เลขเก้าและเลขห้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้า สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งมิถุนายนพศหกสาม สูตรคำนวณเดินบนนี้เป็นสูตรที่สามนะคะทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะบวกหลักร้อยสองครั้งนะคะศูนย์สองครั้งบวกศูนย์สองครั้งก็ได้ศูนย์นะคะท่านผู้ชมได้ตัวเลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกนะคะได้เจ็ดจากสำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ในการคำนวณเดินบนในสูตรคำนวณที่สามของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรคำนวณที่สามนะคะได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะ ยังไงก็สำหรับสามสูตรนี้เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับสามสูตรนี้ตัวเลขตัวชนนะคะจะเข้าตัวเลขอะไรบ้างเรามารับชมด้วยกันนะคะ สำหรับสองสูตรนี้ก็เข้าตัวเลข ศูนย์นะคะ ศูนย์นะคะตัวเลขชนสำหรับเดินบนสองสูตรนี้แล้วมารับชมอีกสูตรหนึ่งนะคะ นี่ตัวเลขหนึ่งก็เข้านะคะเลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะ เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขศูนย์นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ สำหรับการคำนวณเดินบนใน คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่งวดนี้สำหรับการคำนวณเดินบนสามสูตรในคลิปนี้ได้ตัวเลขตัวชนสามตัวเลขนะคะ เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นกันนะคะสำหรับการคำนวณนะคะก็เป็นเพียงแนวทางจ้ะ สำหรับผลลัพธ์ในอนาคตนะคะก็ไม่มีใครทราบได้ว่าจะออกตัวเลขอะไรนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ